สวัสดีครับพี่น้องครับ เอ่อ ผมตามหาพี่ท่านหนึ่งอ่ะ ที่สั่งพ่นลมผมไว้ ผมหาพี่ไม่เจอจริงๆนะ หาพี่ไม่เจอจริงๆ ตอนนี้พ่นลมเข้ามาละนะครับ เป็นแบบหิ้วยี่ห้อเรียวบีนะครับ อี บี แอล เค นะครับสองหกศูนย์ศูนย์เบนซินสองจังหวะยี่สิบหกซีซี เอาไปถูกๆสามแปดรวมส่งพอนะครับ กิ้ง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 เนาะ พอละจาก สี่พันห้าร้อย เพราะว่ามันมีตำหนิตรงนี้นิดนึง นี่นี่ตรงนี้นิดนึง นี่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  อ่า จะใส่กาวให้ แค่นั้นเองฮะ มาจากตู้แต่เครื่องอะไรดีหมดเลย ลดราคาไป อ่ะ ลองฟังเสียงดูพี่น้อง ถ้าเราไม่เครียดนั่นนะ ติดง่าย อ่า โอเค ดับเครื่อง ดันขึ้น สวิตช์ดันขึ้น ลากสตาร์ทเบาด้วยนะ ขอดูอีกฝั่งหนึ่งพี่หดดูอีกฝั่งหนึ่ง หมุนให้พี่ดูอ่าหมุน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 อ๋อ นี่เร็วบีสตาร์ทเบา ปึ๊บ คือจริงๆ โดยรวมมันก็สวยแหละพี่ แต่ว่ามันแตกตรงนี้นิดนึงผมก็ลดราคาไป แต่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีผลอะไรเลย ผมทากาวให้นิดนึงก็อยู่ยาวแล้วนะครับ นี่ท่อเธอครบคัน อ่ะ พี่ได้พี่เห็นคลิปผม พี่ทักหาผมหน่อยนะ ผมไล่หาแชทพี่ไม่เจอจริงๆอ่ะ ที่พี่ถามว่าเป่าลมเข้ายังครับ ผมบอกว่าอีกวันสองวันเข้า นี่แหละครับพี่ เห็นแล้วบอกเลยเด้อ สวัสดีครับ